สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเดียวธันชนนงามเหลือเช่นเคยนะครับพูดคุยกันข่าวสารสาระดีๆแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยต้องเน้นไปที่เรื่องของ สถานการณ์โควิด -19 เป็นหลักก่อนนะครับ เพราะว่ายังอยู่ในภาวะวิกฤต นะ ตามรายงานแล้วนะฮะสถานการณ์โควิดตัวเลขผู้ติดเชื้อยังอยู่หลักหมื่นคนนะ ซึ่งจะเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่า มันจะมีมากกว่านี้ไหมเพราะว่าหากว่าไม่นับรวม กับคนที่เขามีการตรวจแบบ ATK หรือว่า Antigen Test Kit วิธีการเขาใช้แบบการแยงจมูกเข้าไปครับ ตรงนี้แหละ ก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่ อาจจะไม่ได้มีการรวมเข้าไปในนั้น นะฮะ นี้ ผมจะรายงานสถานการณ์ล่าสุดให้ฟังกันสักหน่อยนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั่วโลกสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยนะครับ อยู่ที่ กว่า200ล้านคนนะ และ มีผู้ที่เสียชีวิตสะสมทั่วโลกกว่า4ล้านคน ยอดสะสมผู้ติดเชื้อในไทยนับตั้งแต่ปี 63 อยู่ที่ กว่า 800,000 คน ตัวเลขนี่คือ 885,275 คนนี่คือยังไม่ได้รวมวันนี้ด้วยนะฮะ ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือว่าศบคก็รายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อรายใหม่ ตัวเลขติดหลักหมื่นติดต่อกันมาหลายวันแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเลขสีเขียวเนี่ยนะฮะคุณผู้ฟังฮะ บวกเพิ่มครับ หายป่วยแล้วจริงหรือเปล่า 20,000 กว่าคนเนี่ยหรือว่า รักษาอยู่ในช่วง 7-10 วันแล้ว ก็พยายามที่จะเคลียร์เตียง ให้กับผู้ป่วยที่มีอาการหนัก อเมริกานั้น การติดเชื้อน่าเป็นห่วงมากนะครับ เพราะว่ามีตัวเลขติดเชื้อรายวันก็เป็นหลักแสนคนด้วยนะ ผมได้คุยกับนักข่าวไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เขาก็บอกว่า มาตรการของ สหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็เพิ่มมากขึ้นละ จากเดิมที่มีการผ่อนคลายหลังจากที่ได้มีการฉีดวัคซีนไปแล้ว เขามาเข้มขึ้นครับ นะ ก็คือว่าคุณฉีดวัคซีนมาก็จริงนะแต่ว่าคุณก็ต้องพกติดตัวไปด้วย เวลาคุณจะเข้าผับเข้าบาร์เข้าร้านอาหารอะไรแบบนี้นะบางร้านเขาขอดูเลยนะ ควบคู่กับ ID card ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนของเขา นะฮะ มีความเข้มข้นขึ้น นะครับ สถานการณ์นี่ค่อนข้างที่จะแย่นะครับ อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะฮะเอาไม่อยู่นะฮะ ตัวเลขกดไม่อยู่จริงๆ ผมรายงานนี้หน่อย7กลุ่มเสี่ยงฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีนะครับ ลดมีการเสี่ยงป่วยรุนแรง ในสถานการณ์โควิด -19 ที่สถาบันพยาบาลรัฐเอกชนที่เข้าร่วมโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทุกแห่ง นะครับ การฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ปีละ1ครั้ง จากการศึกษาในอเมริกาและก็จีนเนี่ยพบว่าผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 กว่า60% เป็นไข้หวัดใหญ่ นะครับร่วมด้วยก็ทำให้มีการรุนแรง และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตดังนั้นการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ จึงเป็นการลดโอกาสเกิดอาการรุนแรงเมื่อติดโรคโควิด -19 ได้ กรมควบคุมโรคเนี่ยก็ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับก็รณรงค์ให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งมีความเสี่ยงเนี่ยมารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ครับ ก็คือหญิงตั้งครรภ์อายุ4เดือนขึ้นไป เด็กอายุ6เดือนถึง2ปี ผู้มีโรคเรื้อรังได้แก่ปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืดหัวใจ หลอดเลือดสมองไตวายผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการได้รับเคมีบำบัดแล้วก็เบาหวาน ผู้สูงอายุ65ปีขึ้นไป ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ โรคทาลัสซีเมียภูมิคุ้มกันบกพร่องผู้ที่ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการ โรคอ้วนคือผู้ที่ว่ามีน้ำหนักตัวมากกว่า100กิโลกรัมหรือว่ามีดัชนีมวลกายมากกว่า35กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะฮะ เราบอกว่าสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ที่สถานบริการสาธารณสุขของรัฐใกล้บ้านและมีสถานที่พยาบาลเอกชนที่ ร่วมโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึง31สิงหาคม64โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย นะครับก็ลองเช็คดู นะฮะ ว่ามีที่ไหนอย่างไรบ้างแต่ว่าเกณฑ์ก็ตามนั้นละครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ มีประเด็นนี้นะฮะ ที่ปราจีนบุรีครับ ปราจีนบุรีนะคุณฟังฮะ สั่งปิดหมู่บ้านนะครับ ถึงขั้นแบบนั้นเลยนะฮะ มีการรายงานนะครับว่าคลัสเตอร์งานศพในพื้นที่หมู่ 8 บ้านปรือวายตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ทางเจ้าภาพได้จัดงานภายในบ้านแล้วก็มีญาติที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้มเลยครับ มาร่วมงานศพแล้วก็มีประชาชนในพื้นที่ เดินทางไปร่วมงานศพเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ1อาทิตย์นะครับญาติซึ่งก็เดินทางมาจากกรุงเทพ ก็ได้มีอาการเป็นไข้แล้วก็เดินทางไปทำการตรวจผล ปรากฏว่าติดเชื้อโควิด -19 ครับจำนวน 14 คนนะฮะ หลังจากนั้นวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำการตรวจสอบ ก็คือสวอปประชาชนในพื้นที่หมู่ 8 ที่เดินทางไปร่วมงานศพ แล้วก็สุ่มเสี่ยงจำนวน 398 คน ผลปรากฏว่าก็มีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จำนวน 54 คนแล้วก็มีสุ่มเสี่ยงสูงอีก 130 คนเนี่ยนะ บางหน่วยงานเนี่ยก็ได้ให้ประชาชนที่ตรวจหาเชื้อ ผลเป็นบวกแล้วก็สุ่มเสี่ยงกลับไปกักตัวที่บ้านนะครับ ทางจังหวัดก็ออกหนังสือคำสั่งจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเรื่องให้บุคคลมารายงานตัว เพื่อสอบสวนโรค ด้วยเพราะว่าเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะ ทีนี้ หลังจากที่ว่ามีการลงพื้นที่ไปแล้วนะครับ ผลปรากฏว่า มีการนำกรวยแล้วก็แผ่นป้าย มาตั้งปิดถนนการเข้าออกนะครับที่ หมู่บ้านปากทางเข้าหมู่ 8 บ้านปลือวาย นะ ขึ้นป้ายเลย เขียนว่าพื้นที่ ควบคุมชั่วคราว ตามพรบโรคติดต่อ 2558 ห้ามเข้าออก ก่อนได้รับอนุญาต ก็มีผู้นำชุมชนและก็เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องนะอยู่ประจำด่าน เพื่อคอยดูนะครับว่าไม่ให้ใครจะฝ่าฝืนคำสั่งนะ สำหรับการตั้งด่านคัดกรองเข้าออกหมู่บ้านทั้งหมดด้วยกันใน4ด่านด้วยกันก็คือทางเข้าบ้านปลือวาย บ้านหนองกลาง บ้านหนองสองตอน บ้านวังน้ำดำ การตั้งด่าน ให้ปฏิบัติตามก็คือว่ามีการปิดกั้นบริเวณทางเข้าออก รอบพื้นที่หมู่บ้านปลือวายหมู่ที่ 8 ตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ห้ามผู้ที่ว่าไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปในพื้นที่เกิดโรค โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคมเลยนะจนถึงวันที่ 16 สิงหาคม ตลอดทั้งวันก็มีรถพยาบาลหน่วยกู้ภัย ทำหน้าที่รับส่งผู้ป่วยเข้าออกตลอดทั้งวันครับ ชาวบ้านที่อยู่ในที่หมู่บ้านก็เริ่มได้รับผลกระทบกันละ ร้านค้าร้านอาหารตามสั่งละแวกนั้นปรากฏว่าไม่สามารถขายอาหารได้ครับ จากการสอบถามชาวบ้านบ้านปลือวายเขาบอกว่าตอนนี้ ก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของการไปทำงานเพราะว่าเขาประกาศปิดหมู่บ้าน ก็อยากให้ปิดไปเลย เพราะว่าทางบริษัทก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณยังเสี่ยงต่ำก็สามารถไปทำงานได้นะ ส่วนตนเองก็อยากให้คนในเนี่ยห้ามออกคนนอกห้ามเข้าไปเลยเพราะว่า อย่างตอนที่ไปทำงานก็ยังมีโอกาสที่ได้รับเชื้อมา ถึงจะมีการคัดกรองเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเชื้อจะมาตอนไหน นะฮะ ในช่วงเย็นนะครับโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ก็ได้รับผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ของประชาชนในพื้นที่ครับที่วัดปรือวาใหญ่ ก็พบว่ามีประชาชนในพื้นที่หมู่ 10เนี่ยมีผลเป็นบวก จำนวน17คนหมู่12มีผลเป็นบวก1คน หมู่ที่8จำนวน8คนแล้วก็คนในอำเภอศรีมโหสถนะครับที่มาร่วมงานศพอีก1คนด้วย นะครับ หลายหมู่บ้านเขาก็ต้องมีมาตรการแบบนั้นนะฮะ พูดถึงประเด็นนี้หน่อย นะครับวัคซีน สาธารณสุขบอกว่าเน้นรวดเร็วทั่วถึง นะฮะกองทัพโรงพยาบาลศิริราชก็เดินหน้าเพิ่ม ICU สนาม หอพักคนไข้ป่วยใหม่ 22,000 กว่าคนนะครับ กรมควบคุมโรคจัดฉีดวัคซีน10ล้านโดสซีโนแวค4ล้านโดสและแอสตราเซเนกา6ล้านโดส ส่งให้ทั้ง77จังหวัดนะครับก็เน้นกลุ่มผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไป กลุ่มป่วย7โรคเรื้อรังหญิงตั้งครรภ์ ขณะที่กองทัพก็ สั่งเติมแพทย์พยาบาล แถว2อีก500คนให้บริการ ด้านโรงพยาบาลศิริราชก็เพิ่ม ICU สนามนะครับสร้างหอคนไข้ไว้รับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะรุนแรง ยอดป่วยใหม่ก็ 20,000 กว่าคนอย่างที่ได้เรียนไปเนี่ยนะ นี่ตามรายงานนะกระทรวงกลาโหมที่บอกว่าระดมแพทย์500คนนะครับ พลโทคงชีพตันตรวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมก็บอกว่า พลเอกชัยชาญช้างมงคล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ก็มีการประชุมติดตาม การสนับสนุนรัฐบาลแก้ปัญหาวิกฤตโควิด -19 นะฮะ แล้วบอกว่า ภาพรวมของฝ่ายความมั่นคง ทหารตำรวจยังคงตรวจพบและก็จับกุมผู้ลักลอบเข้าเมืองได้ต่อเนื่อง ตั้งแต่1ถึง12สิงหาคมนะจับกุมได้ 1,864 คนครับก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องจริงๆสำหรับการควบคุมโรคเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ยังคงตั้งจุดตรวจและก็ด่านตรวจบริเวณรอยต่อจังหวัดสีแดงเข้ม จัดชุดเคลื่อนที่เร็วตรวจในพื้นที่นะครับเพื่อลดการเคลื่อนย้าย แล้วก็ จำกัดกิจกรรมตามเคหสถานที่เป็นปัญหา ก็ยังพบพฤติกรรมขาดความรับผิดชอบนะครับรวมกลุ่มดื่มสุรามั่วสุมยาเสพติด เล่นการพนันต่อเนื่อง กองทัพก็เร่งขยายขีดความสามารถในกำลังการแพทย์ ในโรงพยาบาลทหาร แต่ละเหล่าทัพก็จัดตั้งห้อง ICU รองรับ ผู้ป่วยสีแดงเพิ่มเป็น80เตียงนะแล้วก็ผู้ป่วยสีเหลือง306เตียง ขณะเดียวกันนะครับก็อยู่ระหว่างการเร่งจัดตั้งโรงพยาบาลสนามแล้วก็ CI Community Isolation ในพื้นที่หน่วยทหารทั่วประเทศนะครับเพิ่มขึ้นมาด้วย สำหรับโรงพยาบาลสนามในมทบ 11นะฮะพื้นที่กทมก็อยู่ระหว่างการปรับเพิ่ม ให้สามารถรองรับการตรวจเชื้อคัดกรองโรคได้เพิ่ม500คนต่อวัน ในลักษณะคือว่าขับรถยนต์มารับการตรวจหรือว่าไรทูนะฮะ ขณะที่โรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองสโมสรกองทัพบกในพื้นที่กทม ก็มีประชาชนนะครับมารับการบริการแล้วเกือบ 10,000 คนให้บริการครบวงจร ตรวจคัดกรองเชื้อเอ็กซเรย์ปอดพบแพทย์ รับตัวเข้ารักษาในระบบ จ่ายยาแล้วก็พากลับบ้าน ศิริราชก็สร้าง ICU สนามรับรองผู้ป่วยด้วย นะฮะผู้ป่วยหนักที่ว่ามีโรคซ้ำซ้อน เต็มรูปแบบด้วยความร่วมมือนะครับให้บริการจากบุคลากร โรงพยาบาลในเครือทั้ง3แห่งก็คือโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก ก็20เตียงนะฮะงบประมาณ100ล้านบาท ก็เปิดทำการวันแรก30สิงหาคมนะครับ ตามรายงานนี่นะฮะคือว่าแพทย์ชนบทเนี่ยเขาบอกว่า อยากจะให้มีการรับผิดชอบจัดซื้อ ATK ด้านชมรมแพทย์ชนบทออกแถลงการฉบับที่2องค์การเภสัชกรรมนะครับ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบในการยืนยัน จัดซื้อ ATK ที่มีมาตรฐาน ที่เป็นข้อกังขาตามที่องค์การเภสัชกรรมและก็สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ออกมาแถลงชี้แจงยืนยันที่จะเดินหน้าจัดซื้อตามการประมูล ATK จำนวนนะครับ 8.5 ล้านชิ้นโดยได้ผู้ชนะการประมูลก็คือบริษัทหนึ่งนะฮะ บอกว่ามีข้อกังขามากถึงคุณภาพและก็ความแม่นยำ ชมรมแพทย์ชนบทก็บอกว่า ยืนยันว่า ATK ก็คือหัวใจ ของการควบคุมโรคโควิดควรใช้ ATK ที่ว่ามีความแม่นยำ นะ แล้วก็คุณภาพสูงซึ่งจะสร้างความมั่นใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในการ ให้การรักษาได้ทันที มีรายงานนะครับบอกว่าหมอโอภาสขอให้กลุ่มเสี่ยงเนี่ยรับฉีดวัคซีนรีบฉีดวัคซีนเลยนะครับ เพราะว่าพบว่า ในกลุ่มของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยประมาณ84%เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไป กลุ่มโรคเรื้อรังเนื่องจากว่ามีระดับภูมิต้านทานต่ำแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับเป็นผู้ที่ ยังไม่เคยได้รับวัคซีน เมื่อติดเชื้อโควิด -19 ก็จะทำให้มีการป่วยรุนแรง บอกว่าขอให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงเนี่ยซึ่งมี3กลุ่มก็คือ1กลุ่มผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไป2นะครับกลุ่มที่มีโรคประจำตัว7โรคเรื้อรังได้แก่โรคทางเดินหายใจเรื้อรังโรคอ้วนน้ำหนักตัวมากกว่า100กิโลกรัม โรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจหลอดเลือด โรคไตวาย กลุ่มหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์มากกว่า12สัปดาห์ขึ้นไป ให้รีบเข้ารับบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในเดือนสิงหาคมนี้ นะฮะ แล้วตามรายงานบอกว่าคนไทยก็รับวัคซีนไปแล้วกว่า22ล้านโดสนี่นะฮะ เอาละครับ น่าจะพอสมควรนะฮะ สำหรับช่วงแรก ช่วงหลังก็มาติดตามสถานการณ์โควิดกันต่อแล้วกันนะครับพักสักครู่ครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นนะครับ คุณผู้ฟังครับ รายงานกันต่อเนื่องนะครับ พูดถึงเรื่องของวัคซีนกันสักหน่อย นะฮะ มีเรื่องให้จับตากันนะครับประเด็นนี้ครับ คือยังมาซ้ำเติม กับสถานการณ์โควิด -19 ที่ว่าแย่อยู่แล้วนะ ยิ่งเจอแบบนี้ก็ยิ่งแย่กว่า ตำรวจนนทบุรีครับ จับกุมตัวติวเตอร์หนุ่ม อ้างว่ามีโควต้าฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม เรียกเก็บหัวละ 2,500 บาทเลยนะ แล้วมีคนหลงเชื่อเนี่ย ราวๆสัก400คนนะฮะ จ่ายเงินไปกว่าล้านล้านบาท พอถึงวันนัดโรงพยาบาลกลับไม่รู้เรื่องด้วย ก็เลยแจ้งจับกัน ผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพนะครับว่า ผมว่ายังมีหมายจับคดีหลอกเงินค่าติวเตอร์เข้าโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ของชุมพรติดตัวอยู่ด้วยนี่นะฮะ ตามรายงานเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับ ตำรวจนนทบุรีนี่นะครับ ก็ส่งชุดสืบสวนเข้าไปจับกุมนายเจษฎาผิวสุวรรณอายุ39ปี คนนี้เนี่ยเป็นติวเตอร์นะครับแล้วก็ผู้จัดการศูนย์แนะแนวเข้าเตรียมทหารตำรวจย่านถนนกรุงเทพนนทบุรี ผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงนะครับก็สามารถจับกุมตัวได้ที่ร้านกาแฟ ริมถนนกาญจนาภิเษกตำบลบางคู่เวียงอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีฮะ การจับกุมเนี่ยก็สืบเนื่องจากเมื่อวันที่11สิงหาคมนะครับ คือนางสาวจิตรดา อายุ32ปีก็เข้าแจ้งความกับตำรวจครับ ที่สภ.บางใหญ่นะ ว่าถูกนายเจษฎาหลอกว่ามีโควต้าฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับหงละ 2,500 บาท เชื่อเขาฮะ รวบรวมคนเพื่อไปฉีดวัคซีนจำนวน465คน ก็โอนเงินเข้าบัญชีชื่อนางสุนี ธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะโอนไปทั้งหมดรวม7ครั้งก็เป็นเงิน1ล้านกว่าบาท หลังจากโอนเงินไปแล้วเนี่ยนะเจษฎาก็นัดหมายให้ไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลวิชั่นนะ แต่ว่าเมื่อไปถึงทางโรงพยาบาลปรากฏว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็แจ้งว่าไม่มีการฉีดวัคซีน ก็เลยเข้าไปแจ้งความที่สน.นางเลิ้ง แต่จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าการกระทำความผิดเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่สภ.บางใหญ่ ก็เลยมาแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีกับนายเจษฎาแล้วก็นางสุนี ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงนะฮะ ก่อนที่ตำรวจจะติดตามจับกุมตัวได้ เบื้องต้นคือว่านายเจษฎานะครับก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะ จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่านายเจษฎามีหมายจับคดีฉ้อโกงของศาลจังหวัดหลังสวนครับ มีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความถูกนายเจษฎา หลอกเงินค่าติวเตอร์เข้าโรงเรียนนายร้อยตำรวจ เหตุเกิดเมื่อเดือนสิงหาคม 63 ก็สอบสวนได้นำตัวส่งสภ.บ้าน ในฮูดจังหวัดชุมพร ส่วนคดีฉ้อโกงการฉีดวัคซีนพนักงานสอบสวนก็จะทำหนังสืออายัดตัว ดำเนินคดีต่อไป เนี่ย ดูสิครับ เป็นการซ้ำเติมกันนะฮะ แม่จริงๆเลย สถานการณ์การฉีดวัคซีนครับ มีรายงานว่า โรงพยาบาลบางเสาธงนะครับเปิด Walk in ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรก 17-19 สิงหาคมนี้นะครับแต่ว่า เป็นไฟเซอร์เข็มที่ 1 ในกลุ่มผู้มีอายุ 60 ปีขึ้นไป นะต้องเกิดก่อน 15 สิงหาคม 2504 เป็นหญิงตั้งครรภ์ 12 สัปดาห์ขึ้นไป ผู้ชายที่ว่ามีน้ำหนักเกิน 100 กิโลกรัม นะฮะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับว่าใครสามารถที่จะได้รับวัคซีนบ้าง ส่วนที่อียิปต์ครับ อียิปต์เนี่ยตามรายงานนะครับ บอกว่า กระทรวงสาธารณสุขอียิปต์รายงานว่าได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวนประมาณ 1,700,000 ชุดผ่านโครงการโคแว็กซ์ ขององค์การอนามัยโลกและก็พันธมิตรวัคซีนกาวีนะครับซึ่งก็เป็นวัคซีนชุดที่ 3 แล้วก็ทำให้จำนวนวัคซีนที่ได้รับผ่านโครงการโคแว็กซ์นั้นมีจำนวนประมาณ 4,300,000 โดสแล้ว นอกจากนี้คือว่าอียิปต์ก็ยังมีการใช้วัคซีนโควิด -19 ของสปุตนิกซิโนฟาร์มซิโนแวคจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน แล้วก็ยังเริ่มต้นการผลิตวัคซีนโควิด -19 ของซิโนแวคในประเทศ โดยเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับอียิปต์ก็มีเป้าหมายที่จะฉีดวัคซีนให้ได้40%ของประชากร100 ล้านคนภายในสิ้นปีนี้ด้วยนะฮะ นี่เขาได้รับวัคซีนนะเพิ่มเติมไป ก็ยิ่งมีเพิ่มก็ยิ่งดีนะฮะ สำหรับ วัคซีนที่จะมาเป็นตัวเปลี่ยนเกม นะครับต่อสู้กับโควิด -19 จนถึงทุกวันนี้ นะฮะ ส่วนวัคซีนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 นะฮะ ก็พร้อมฉีดเข็มที่ 2 นะครับก็เป็นเอสตราเซเนกาทั้งหมด ให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 เริ่มทั่วกรุงนะครับ 26 จุด 16 สิงหาคมนี้นะฮะ คือรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมครับแพทย์หญิง นิตยาพรลิมประพันธ์เนี่ยนะครับแจ้งผลการเตรียมความพร้อมสำหรับการฉีดวัคซีนป้องกัน โรคติดเชื้อโควิด -19 หน่วยคณะทำงานบริหารจัดการและกระจายวัคซีนก็ได้เตรียม จัดศูนย์ฉีดวัคซีนเพื่อให้บริการผู้ประกันตนมาตรา 33 ในการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 หลังจากที่ผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับได้รับวัคซีนเข็มแรกจากประกันสังคม นะแล้วข้อมูล มีผู้ประกันตนมาตรา 33 เนี่ยได้รับวัคซีนเข็มแรกไปแล้วนะฮะกว่า 1 ล้านคน ตามสูตรเนี่ยนะฮะ ผู้ประกันตนตามสูตรการฉีดสูตรแรกแอสตราเซเนกา2เข็มก็คือผู้ประกันตนที่ได้รับวัคซีนเข็มที่1เป็นแอสตราเซเนกาและก็จะครบกำหนดฉีดวัคซีน2ภายใน 12-16 สัปดาห์ ก็จะเป็นวัคซีนยี่ห้อแอสตราเซเนกาเหมือนเดิมนะครับ โดยผู้ประกันตนในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ได้รับเข็ม1ตั้งแต่ วันที่ 7 มิถุนายน นะ ถึง 21 กรกฎาคมเนี่ยก็จะได้รับเข็ม 2 ตั้งแต่ 16 สิงหาคมถึง 28 กันยายน 64 ส่วนกลุ่มฉีดสูตร 2 นะครับซีโนแวคแอสตราเซเนกาแบบฉีดสลับวัคซีน ตามมติของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ก็คือว่าผู้ประกันตนที่ได้รับวัคซีนเข็มแรกนะเป็นยี่ห้อซีโนแวค ก็จะได้รับเข็ม 2 ภายใน 3-4 สัปดาห์เป็นยี่ห้อแอสตราเซเนกาทั้งหมดเช่นกันนะครับ โดยผู้ประกันตนในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ได้รับเข็ม 1 ตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคมถึง 6 สิงหาคม ก็จะได้รับเข็ม 2 ตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมถึง 27 สิงหาคม 64 แล้วก็ผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับในกลุ่มจังหวัดภาค ที่สำคัญนะฮะ ภาคผลิตเนี่ย ก็คือนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาสมุทรสาคร นครปฐม ก็คือว่าได้รับวัคซีนนี่นะฮะ เป็นสูตร 2 ยี่ห้อใช่ไหมฮะเข็ม 2 ยี่ห้อแอสตราเซเนกา ทีนี้สำนักงานประกันสังคมก็เตรียมความพร้อมศูนย์ฉีดวัคซีนกระจายไปทั่วพื้นที่กทมนะครับ ก็เดี๋ยวรอฮะ รอ ซึ่งสปส.บอกพร้อมแล้วพร้อมฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 2 ให้ นะฮะ ปิดท้ายด้วยเรื่องนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ฟังครับเพราะว่า เมื่อวานนี้เนี่ยผมได้คุยกับแหล่งข่าวท่านหนึ่ง อยู่ที่สมุทรสาครนะครับเขาไปที่วัดโคกสมุทรสาคร แล้วเขาก็รายงานว่าณตอนนี้เนี่ย สัปเหร่อที่วัดลาออกแล้วฮะ มาคืนกุญแจแล้ว นะครับ คืนกุญแจเพราะว่าเผาศพไม่ไหว ศพแต่ละวันก็คือมีเข้ามาเยอะครับณตอนนี้คือว่าศพก็สะสมกันมาประมาณสัก40กว่าศพแล้ว ญาติก็ไม่ได้ มารับเถ้ากระดูกไป ก็เลยกลายเป็นปัญหานะครับของทางพระกับลูกศิษย์ก็เลยต้องเป็นสัปเหร่อแทนเผาศพแทนนี่เป็นปัญหาที่เราเห็นหลายวันแล้วนะฮะ ถึงขั้นวัดสัปเหร่อต้องคืนกุญแจเลย สิ่งหนึ่งนะวัดโคกสมุทรสาครที่อำเภอเมืองเนี่ยเขาต้องการคือว่าน้ำมันครับ น้ำมันเพื่อจะเอาไปทำพิธีฌาปนกิจต่อ นะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะฮะ มาเล่าให้ฟัง นะครับเผื่อว่าใครมีจิตกุศลอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะ ไปร่วมสมทบได้นะครับที่วัดโคก นะ เอาละครับ ก็ฝากผลงานหน่อยตอนนี้ผม ได้ย้ายเวลา ไปจัดรายการสถานีประชาชนนะครับช่วงบ่าย แต่วันนั้นตอนนี้คือว่าเป็นรายการพิเศษไทย PBS สู้โควิด -19 กักตัวปลอดภัย กับไทย PBS นะครับ นะซึ่ง ก็จัดทุกวันนะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยบ่ายโมงถึงบ่ายสาม ทางไทย PBS กด3นะครับ ก็ฝากผลงานไว้หน่อยแล้วกันติดตามพูดคุยกันได้นะครับในเพจนักข่าวภาคสนามด้วย ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับที่เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันในรายการ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University.